สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam ด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มีซอง True Money Wallet นะครับจำนวน 200 ซองมาแจกทุกคนกันนะครับ และมีมูลค่า 1 ซองนะครับสามารถรับได้ถึง 100 บาทเลยทีเดียวนะครับ และทุกซองนะครับสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ ก็คนไหนที่สนใจนะครับและต้องการรับซอง True Money Wallet นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับซองกันนะครับ ว่าเราเนี่ยจะรับได้อย่างไรนะครับ ก็สำหรับคนไหนที่สนใจนะครับลิงก์นะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในการรับซองในวันนี้นะครับแอปที่เราจะมารับนะครับ มีชื่อว่าThai Daily นั่นเองนะครับ Thai Daily นะครับจะเป็นแอปที่เกี่ยวกับการอ่านบทความดู YouTube นะครับดู TikTok แล้วก็สะสมแต้มแลกเงินเข้า True Money Wallet นะครับหรือว่าเติมเงินต่างๆนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราได้ซอง True Money Wallet มา 200 ซองนะครับจะมี 1 ซองนะที่มีมูลค่าสูงถึง 100 บาทนะครับก็คนไหนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่ยังไม่เคยติดตั้งแอปก็โหลดมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนโหลดติดตั้งแอปก่อนนะครับและจะไปสอนวิธีการรับกันนะครับก็กดจากลิงก์ใต้คลิปนะครับพอกดมาเรียบร้อยก็ให้เราเนี่ยกดติดตั้งได้เลยนะครับแอปนี้จะรองรับระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับก็กดติดตั้งเสร็จก็กดเปิดเข้ามาในแอปได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดเปิดเข้ามาในแอปเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ยใช้ในส่วนของFacebook นะครับในการล็อกอินเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ในแอปนี้นะครับคราวนี้พอเราเข้ามาเรียบร้อยนะครับการรับในส่วนของซอง True Money Wallet หรือว่าอั่งเปานะครับก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่คำว่าบัญชีของเรานะครับหลังจากล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็ให้เราเนี่ยสังเกตตรงคำว่าตรงนี้นะครับโค้ดอั่งเปานะครับให้เราเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับทุกคนสำหรับตัวโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ข้างคลิปนะครับโค้ดนะครับก็คือ list 121นะครับทุกคน R เล็กนะเป็น R เล็กนะครับ list นะครับ121นะครับรหัสนี้นะครับก็กดแลกรับไปเลยนะครับอุ้ยอันนี้ผมได้50 บาทเลยนะครับทุกคนถือว่าโชคดีมากนะแต่ละคนนะครับที่มากดรับจะได้เงินไม่เท่ากันนะครับทุกคนย้ำนะแต่ละคนที่กดรับจะได้เงินไม่เท่ากันนะครับก็นี่กดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับกดถอนเงินตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ ตรงนี้คือเราถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับทุกคน50 บาทนะกดถอนตรงนี้นะครับยืนยันการแลกรับกดยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับเขาบอกว่ารางวัลจะรอประมาณ 1-3 วันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอปเจ้าตัวแอป Go Daily หรือว่า Thai Daily อย่างเงี้ยนะครับมันจะเงินเข้าเร็วมากๆนะครับประมาณไม่กี่นาทีเข้าแล้วนะครับนี่ถอนไป เข้าเรียบร้อยนะยินดีด้วยคุณถอนเงิน50 บาทสำเร็จนะครับสลิปก็ใน True Money Wallet ก็เด้งแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วนะครับว่าเราเนี่ยทำการถอนเงินสำเร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน50 บาทนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะสำหรับคนไหนที่จะมารับนะครับรีบๆเลยนะครับซองมีจำนวนจำกัดแค่200ซองเท่านั้นและมันมีรางวัลใหญ่ก็คือ1ซอง1คนจะได้รับสูงถึง100 บาทเลยนะครับ ก็แจกเยอะมากนะครับทุกคนใครที่ยังไม่เล่นยังไม่มีแอปนี้รีบเลยนะครับรีบมาทำด่วนนะครับคนที่มีอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะรับได้เหมือนกันนะก็ลองกรอกโค้ดดูนะครับคิดว่าได้นะครับย้ำนะโค้ดนะครับ rich นะครับ121นะครับทุกคน121นะ rich 121นะครับเอาไปกรอกกันได้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะมาสอนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเติมการทำงานการหาเงินในแอปนี้เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับว่าเราเนี่ยสามารถจะถอนเงินฟรีได้อีก1บาทเข้า True Money Wallet นะครับแล้วก็สามารถทำงานหาเงินกับแอปนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับจะเป็นสรุปแบบ shortcut คร่าวๆนะครับ คราวนี้หลังจากที่เรากดแลกรับมาแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็การถอนเงินนะเดี๋ยวผมจะพาไปถอนเงินอีก1บาทก่อนนะครับนี่กดมาที่ตรงเงินตรงเราของเราตรงนี้นะครับตอนแรกทุกคนเนี่ยจะมี0เหรียญนะครับมันจะมีในส่วนของในหน้าภารกิจตรงนี้นี่แหละนะครับมันจะมีภารกิจ รายวันนะครับแล้วก็ภารกิจมือใหม่นะครับสำหรับภารกิจมือใหม่จะมีให้เราเนี่ยกรอกโค้ดนะครับเพื่อรับเหรียญเริ่มต้นฟรีนะครับก็ สำหรับโค้ดเนี่ยน่าจะได้500เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้นะครับทุกคนว่าโค้ดเนี่ยมันคืออะไรก็เอาไปกรอกได้เลยนะถ้าเกิดมีของคนอื่นก็ใช้ของคนอื่นหรือว่าใช้ของเพื่อนได้นะถ้าเกิดไม่มีอยากสนับสนุนช่องก็ใช้โค้ดของผมได้เลยนะครับก็จะได้รับ500เหรียญนะครับคราวนี้หลังจากที่เรากรอกโค้ดเรียบร้อยนะครับก็มาทำการถอนเงินนะครับทุกคนอีก1บาทเข้า True Money Wallet ก็กดไปตรงนี้นะครับจากนั้นพอเราเด้งมาในหน้าถอนเงินเรียบร้อยนะครับหรือว่าหน้าแลกเงินเรียบร้อยนะครับตอนแรกทุกคนจะมียอด1บาทตรงนี้นะครับจะมียอด1บาทตรงนี้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยได้ถอนออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยอด1บาทก็จะหายไปนะครับทุกคนก็จะเป็นยอด10บาท500และก็1,000นะครับซึ่งยอด1บาทที่เราถอนไปนั้นก็จะเข้าประมาณไม่กี่นาทีก็เข้าเหมือนกันนะครับและยอดต่อไปที่เราถอนได้ก็คือยอด10บาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนอีกทีหนึ่งนะว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้ยอด10บาทตรงนี้นะครับและแอปนี้นะครับมีการหาคะแนนที่ง่ายและไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวมันจะถอนได้แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็ถอนได้นะครับโอเคหลังจากที่เราถอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนการทำงานแอปนี้เรามาสรุปคร่าวๆนะครับมันจะมีทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวจะแยกไปตามนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นไปก่อนนี่นะครับเป็นอันที่1 2และ3นะครับอันที่1ตรงนี้คือบทความอ่านข่าวอ่านบทความนะครับอันที่2เป็นการดูคลิปจาก YouTube นะครับอันที่3เป็นการดูคลิปจาก TikTok นะครับก็เดี๋ยวจะทำให้ดูสักหนึ่งอย่างก่อนละกันเป็นการอ่านบทความนะครับก็ให้เราเข้าไปอ่านอะไรก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะเอาเป็นข่าวกีฬาก็ได้นะครับเลือกได้นะด้านบนนะครับ ก็เลือกสักข่าวหนึ่งนะครับนี่เรากดเข้าไปเลยนะครับนี่แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะไม่ต้องอ่านจริงนะครับสังเกตเห็นได้ว่านี่จะมีเวลานับถอยหลังตรงนี้นะครับพอเต็มปุ๊บเราก็สามารถกดรับเหรียญแบบนี้ได้เลยนะครับง่ายไหมครับถ้าเกิดอยากรับอีกก็ดูโฆษณาตรงนี้ได้นะครับก็จะได้รับอีก20เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้ผมจะกดปิดไปเลยนะครับ ส่วนอีก 2 อันตรงนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับจะเป็นการดู YouTube และก็การดู TikTok แล้วก็จะได้เหรียญมาสะสมเหมือนการอ่านบทความนะครับแต่สิ่งที่เราเนี่ยจะต้อง ทำจริงๆนะครับก็คือในส่วนของภารกิจนะครับในฟังก์ชันภารกิจตรงนี้นะครับภารกิจตรงนี้สำคัญอย่างไรนะครับภารกิจตรงนี้จะช่วยให้เราถอนเงินได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับเขาก็จะมีในส่วนของภารกิจในการเช็คอินรายวันอันที่1นะครับส่วนมือใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้ามาจะมีภารกิจมือใหม่เป็นอันที่2เนาะแล้วก็จะมีภารกิจรายวันนะครับเป็นอันที่3นะครับภารกิจรายวันทำอะไรบ้างนะครับก็จะมีการอ่าน1บทความจากการแจ้งเตือนนะครับ3บทความจากการแจ้งเตือนและการอ่านบทความจากการแจ้งเตือนจะอ่านได้อย่างไรนะครับก็คือตรงนี้หลังจากที่ทุกคนปิดแอปไปแล้วและทางแอป Thai Daily มีการแจ้งเตือนบทความขึ้นมาก็ให้เรากดจิ้มไปที่แจ้งเตือนตรงนั้นนะครับมันจะเด้งเข้ามาในแอปนะครับและพอเราเข้าไปอ่านบทความเนี่ยเราก็จะสามารถทำ quest ตรงนี้สำเร็จนะครับก็มี1ครั้งแล้วก็3ครั้งเนาะแล้วก็จะมีการอ่านบทความ1บทความนะครับการแชร์ไปยัง Facebook นะครับตรงนี้ก็ได้เหรียญหมดเลยนะครับก็คิดว่าสำหรับยอด10บาทนะครับทำไม่กี่วันก็น่าจะได้ถอนกันแล้วนะครับน่าจะประมาณ7วันหรือว่าประมาณเกือบๆ10วันนี่แหละนะครับก็มันใช้เวลาไม่นานนะครับคนไหนที่สนใจแอปนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับส่วนซอง True Money Wallet ในแอป Thai Daily นะครับถ้าเกิดผลตอบรับดีอะไรดีนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอามาแจกอีกนะครับย้ำเลยนะครับซองเนี่ยแจกหนักมากนะครับ1คนสามารถรับได้ถึง100บาทเลยนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครได้เงินอะไรจาก Thai Daily ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ